เก็บบรรยากาศกับข้าวตอนเที่ยงครับ เห็นเมนูยังนี่เอา นะ
ทอดปลาคอครับ
ทอดปลาคอ เอา ทักทายกล้องนะ โน่สู้ตายนะ
ถูกใจ
ตัว channel นะตัวเจนะเมื่อกี้นะ กินโจนะครับวันนี้ครับซิมมากันนะ
บ่ทันได้
ฮะ
มีหยังเนี่ยบุ
ไม่ได้ซิมมากันนะ อะไรวะ ตั้งบบีเหรอ
ตำปลาร้า
เค็มดี โอ้สุดยอดครับ
ห่อหมกปลา
ห่อหมกปลาครับ หมดยัง
โอ้โหรสชาติน่ากิน
โอ้โหหอมมากมายครับ
คนไหนไม่ได้ชม
หอมไหม สูตรโจ channel
หอมน่ากินมากครับ หิวข้าวแล้ว
โอ้ดมเอานะหมดแล้วเหรอ
ยังเหลือ
ไม่ใช่หมายถึงกระบอกนั่นน่ะ
หมดแล้ว
อ๋อ นี่ครับ
พี่ดมดิ กลิ่นรสชาตินะ
โอ้หอมมากมายครับสุดยอดครับ
การันตีนะครับ FC ของ Joe Channel หรือว่า TJ ของ Joe Channel
TJ ครับ
ที่ติดตามและรับชมนะอร่อยมากมาย สูตรนี้
ครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่
จานมีอันเดียวเหรอ
โอ้สุดยอดครับ
แล้วจะใส่รวมกันได้ไงเป็นรสอื่นนะ
ก็แยกไง เดี๋ยวไปเอามาอีกอันนึงนะแล้วถือขึ้นไปอันนั้นถือขึ้นไปจะหาที่อันนั้นได้อยู่ สุดยอดครับกระเพาะปลาพุงปลาทุกอย่างครบ ดึงอันนี้ออกหน่อย
อะไร
อันนี้นี่อันนี้
ทิ้งดิ
ไป มาเร็วเมนูที่เด็ด แซ่บหลายแซ่บหลายเมนูนี้
เออ
สุดยอดครับเมนูซิมครับซิมเดี๋ยวลองซิมบ้าง
จับมาใครนะ
โอ้นี่
ถ้าไม่ได้เต้ยทอดไม่อร่อยนะ กรอบก็ดี ทอดไมโครนีถึงให้
สุดยอด มันกลมกลมกลม นี่ครับ อันนี้หลามปลาช่อน
ลาบปลาช่อนลาบปลาช่อน
สุกเสร็จแล้วเหมือนกัน
เสร็จแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม หมดยัง
อยู่ข้างใน
โอ้สุดยอด
หมด
หมดแล้วเดี๋ยวลองชิมเราสิหน่อย นี่ครับบรรยากาศกินข้าวป่าครับมื้อนี้ครับ
โอ้พี่ กินได้นะ
ไม่รู้แต่ว่า
สุดยอดมากมาย
พี่หนูก็ชอบผู้หญิงอยู่นะ
ได้
หยิบได้
อ่ะกินข้าว
รู้ไปไหนน่ะ
พอ
ทำมันแจกคนตกไม่ได้ป่าน่ะ
กินข้าวกินข้าว
อย่าปล่อยนะรู้ว่าไม่อร่อยนะปลานะ ตัวเล็กเอามาทอดตัวใหญ่มาลาบ
ลูกสามสี่ตัวน้องมา
ชิมใส่ลูกพี่กินใส่
ปวดบาง
ปลาครับโอ้มือไม้สั่นครับหิวเขาแห้ง
มันเต้ยได้ยินไหมพี่พูดอ่ะ
ครับ
ถ้าคิดว่ามันอร่อยอย่าปล่อยได้ยินพอจากพูดอ่ะ
โอ้ยขี้โชว์เขาเฉยๆโชว์เขาเฉยๆนี่การเรียนพ่อมนะเพื่อน
<laughs>
ดึงขึ้นกับว่าขึ้นเด้อปล่อยสายย่อนเลย
แต่ว่าร่วมไหมผม
ก็ว่าจะท้ายกินไป
ครับหลามปลาช่อนครับ
ดูโปรตีน
ตามมีตามเกิด
บ่ได้กินตาม
ตุ้ยเชฟกระทะเหล็กนี่หว่า แซ่บเลย เดี๋ยวหมุนรอบเดี๋ยวหมุนอะไรแบบเป็น
หมุนอย่างนี้นะ
อย่าหากัน
โอ้ย
เมนูเด็ดครับ หมุนไงหมุนไงคีบแล้วก็หมุนไง
พี่ก็หมุน
คีบคนนึงแล้วก็หมุนไปหมุนไปไงให้ชิมทุกคนไงอร่อยจริง
นี่ยัง
อ่ะเบียร์ใครครับ
หลามปลาช่อนนะ
ก็กินเหรอ
อันนี้ห่อหมก
ฮะ
ห่อหมกกะทิ
เอา
อันนี้หลามปลาช่อนมีสองแบบ
เอ้าเบียร์นุ้ยไป
ให้เสียตัว
ให้เพิ่นจะ
คนทำเนาะ ขอจัดด้วยครับโอ้สุดยอดครับอันนี้ครับ
พี่ใส่ปลาร้ามาเนี่ย
นี่กะปิ
โอเค
เปิดพนมปลา
เอา เอา
ครับกุ้งปลาครับกุ้งปลา
เฮ้ยดูก๊อตนะมัน
โชคดีมากมาย
ไม่ได้นะ
กินหอดกุ้งปลา
รุดดูก๊อตมันกินข้าวเหนียวไม่ได้นะ
หน้าแดง
เออคิดถึงข้าวกล่องไวๆอยู่นะ
ป่นปลาก็มีนะพี่
ถ้าว่าเกรงใจมันสิยกหมอสดได้นี่มันมีสดสดน้ำมันนะ มันเนาะ
พี่ผมเจอของดีแล้ว
ก๊อตถอนอยู่ตรงนั้นนะ
มา
ข้าวเหนียวลุกไปเอาเลย
ส่งมะนาวไง
นั่นน่ะข้าวเหนียวน่ะบนโต๊ะน่ะ ถอน
โอ้ยเบียร์หิวไปข้างล่างบ่ดีจ้ะ
มีไหม
บอสอยู่
เอามาเผื่อเพื่อนได้เจอน่ะ
ยกมาเลยยกมาเลยเบียร์
ตัวเองเอาซ่อมช้อนเอาซ่อม ซ่อมไม่ต้องมาเผื่อพรศักดิ์หรอกพรศักดิ์เอาซดไม่เป็นเอาซ่อมมาซดอ่ะ
หนารถอันนั้นมันนะ หนารถไฟฟ้านะ
โอ้ยนั่นมันบุญเที่ยง
ยังอย่าพอนั่งยังเบียร์กันนะอยู่หน้ารถไฟฟ้า
หลุมเนี่ยรุ่นเนี่ย
บุญถามเสีย
สุดยอดครับอร่อยแซ่บมากมาย
มูจักว่ารถไฟฟ้า
ข้างล่างก็มีนะเบียร์
เดี๋ยวค่อยไปเอา
ผมไม่เห็นเหรอเจ้าไปเลย
ห่อหมกปลามาชิมเลยเนี่ย
จัดหนึ่ง
หมุนหน่อย
หมุนนะ
ตัวกันเนาะ
บอกนายพรานกินหัวเครียดเลย
หมุนไปเรื่อย
สุดยอดเลยว่ะ
ไปชิมกันไป
ชิมก่อนพี่
ชิมแล้วพี่ชิมแล้ว แซ่บแซ่บ
เป็นยังไงล่ะ
25ตู้ที่มื่น
สามตู้ ตู้เขียวตู้โลด ตู้สี
ไปยกไปฝั่งโน้นฝั่งโน้น ตอนนี้นะมันวัยรุ่นเดียว เราบะ งั้นเรารีบคีบนะไป
เก็บเลยครับหมุนรอบโต๊ะครับ
สุกบ่ละนี่
สุก
มาตรฐานเนื้อปลาดิบ ไม่มีครับ
พระเจ้า ฝั่งโน้น ครับ บอกให้ดอก มีเก็บภาษีด้วยนะ
วุฒิสภาเนี่ย
ครับบรรยากาศ แซ่บหลาย
เอ้า
มีแต่คนหิวโซ่
ถุงลมมึงแจกเด้อ
แซ่บทุกอย่างเลยวันนี้เมนูสุดยอดเลยเชฟนี่ครับเชฟกระทะเหล็กครับ พี่ดำสาขา
ถ้ารอบ่าย 3จะอร่อยกว่านี้เยอะนะครับ
ใช่ไหม
ถูกถูกพี่
ใช่ครับ
ลาบขมไหมเนี่ยพี่ ลาบเปรี้ยว
มาขมมาขมลาบ
ลาบเปรี้ยวเลย กินไหมพี่ลาบเปรี้ยว
ไม่ได้ครับ
โอ้ย
เต้ยมันคิดถึงข้าวกล่องยังไงเต้ย
มาบังงัดเลย
เอาอยู่ว่าเขา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้
อาย
อย่าไปบอกมันนัดอย่างนี้นะ มันน้อยใจนะ
ก็ทายมันแบบมันเบิ่ง
ลงไปแล้ววะ
ใจสิขาดแล้ว
มันไม่อยากให้ผมมา
ไม่ได้เฮ็ดงาน พุกไปอยากลงแล้วแต่มันก่อนได้ไปก่อนลุกแล้ว ไม่ยังนั่นขอไม่ได้ไปมันเนาะ
ตำบักหุ่งครับแซ่บแซ่บ
เคยใหม่เคยใหม่เคยใหม่
ต้มตำสุดยอดเลยแซ่บหลาย
ทานทั้งหมด แล้วก็ทั้งหมดก่อน
ผมอยากถือหม้อนู้นน่ะ
ใช่ไหม ปลาทอดส้มตำเขากันลาย
เอาครับครับครับนานๆที
อาจจะแต่เขาตัด
นานๆทีเต้ยยังไงก็ให้มันเข้าให้ได้นะ เอานานๆที
เข้าไม่เข้า
หน้าผมอยู่ไหน
เข้าเลย
อยู่ไหมวะ
ผมอยู่ไหมผมอยู่ไหม
โคตรฟิน
เอ้าเดี๋ยวจัดว่าได้ปะเนี่ย
คนไหนไม่มีบุญร่วมกันไม่ได้กินนะ
ย่าเหียนมาไทยรูปผมเนี่ย หนาวก็เหลือ
ยังไม่รดน้ำมัน เครื่องเดียว พอ เอาคนเอาไปที่นี่
เดี๋ยวไปถ่ายบุญถังคนที่เหลือบุญถังถ่ายคนเดียวเลย
เอาถ่ายเป็นวิดีโอแก้ว คนเดียวได้เมา
เอาไปเพิ่งมากินข้าวบ่
บอกเป็นว่าเป็นอิ่มแล้ว
บ่ไหว
อิ่มลม
ขี่จักรยานเมื่อยเนาะอิ่มเลยเนาะ
โอ้เนาะเอาบ่ไหวก็ได้สิปืนยังเนาะหมู่กันเลยนึกวันบ่เด่นเอาไปมาแต่ว่าลงไม้อะไรคือนอนกันนะโอ้ บ่ไปสวัสดิ์แล้ววะ
เดี๋ยวขึ้นไปผมเอาหมอนคล้องคอให้เลย
จัดเต็มเลยฮะ
จังมันตอนลุกออกมาดีๆวันนั้นว่าเอาขึ้นทั้งหลังคาพุ่นนะมัดแขนมาขาไว้วันนั้นตากลมจังสั่งเด้อ
ลุกขึ้นใหม่ๆมันยังบ่นั่นเด้อ เพิ่นมาถีบจักรยานมาเลยเนี่ย
จากแล้วก็ร้องเพลงกันมาธรรมดาอยู่ไหม
ครับเมนูที่เด็ด หลามปลาช่อนครับหม้อบักใหญ่นึงแต่ว่าปลาหน่อยๆแล้วก็ห่อหมกครับ
ห่อหมก
กับสองทองครับ
ได้เหรอครับซี่มื้อนี่
สี่โต
แม่น
นอกกล้อง
มีอะไร
ขอบคุณมากครับบาย joe channel ครับผมสวัสดีครับ
เนี่ย
พี่
ฮะ
หม้อข้าวให้ผมเลย
ฮะ
ลาบไปลาบกล่องครับ ห่อหมกเดี๋ยวมาแล้ว
ไปละ